สบายดีพี่น้องหลังไม้นะพี่น้องเนาะพบกับช่องบ่าวไซคือเก่าพี่น้องหลังจากที่เฮา กินมาม่าแล้ว ก็นั่งพักก็บ่ได้โดนปานใดเฮาก็สิไปแล้วบาดนี้ ไปยังบ่าว เฮาสิไปยามเบ็ดเฮาไปใส่เบ็ดมาไปกับอ้ายเฮานี่แล้วเพิ่นว่า ไปเพิ่นว่าซ้ำนี้เวลาดีแล้ว ไปพี่น้องก็บ่ไกลปานใดพี่น้องย่าง อันนี้ออกกำลังกาย อยู่ไร่อยู่นาเฮาคือเก่าอีสังอันนี้นะ โอ้เฮาก็เดียวว่าทางต่อ มึกวานนี่เนาะน้ำเนาะ พี่น้องป้าพี่ได้นี่นี่เฮาสิให้เบิ่ง นี่ห้วยตัวนี้นะห้วยน้อยห้องน้อยๆ จนเต็ม น้ำนะ ปกตินะคันมันอยู่คักๆเนาะก็ฮอดเที่ยงละฮอดเที่ยงอ้ายพี่แหละ น้ำนะ หน้าบ่าวไซน่ะท่วมหลายพุ่นแหล้วคันมันอันนั้นแต่ว่า คือว่าแล้วยังบ่เต็มที่ปานใด ถือว่าอาจสิลองเสิร์ฟๆเบิ่งนะผลก็ เฮาใส่ขี้กระเดือนหน้าเนาะ กระเดือนดำๆนะพี่น้องโตก็ใหญ่ก็บ่ใหญ่ปานใด พอดีเอาโก้ย แต่ว่า ยุงก็หลายเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นจังใดเนาะ น้องล้างเลข
ลังเริ่มแหกมานพี่น้อง
ปาดเอาแม่เฮ้ยเอาแม่แม่ เออปลาขาวปลาขาว อู้ย จับดูจับดู อู้ยล้างแรกพี่น้อง ปูดเบิ่งดู คนมาเนาะคนมา <laughs> มันสิหลุด
เดี๋ยวว่าคนมาเดี๋ยวมันสิ้หลุด
อู ยแจ๋วแจ๋วพี่น้องแจ๋ว นี่น้ำนะพี่น้อง น้ำนะก็ พอดีนะโอ้ยสังมองเขาคิดเบ็ดบ่เนี่ยนะ โลมองเจ้าคิดบ่
เอาสิ
นะพี่น้องนะพูน
ตักเอาสิ
ไพ่บ่ไส้นะเป็นภูมินะสิคิดเบ็ดเดี๋ยวนะนะ
น้ำ
หาอยู่หากินกัน
น้ำลงหัวเติม
โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋วพี่น้องเจ๋ว อู้ปลาขาวอีกแล้ว อุ
เป็นคันเบ็ด้เฮาน่ะ
ย ฮะ
เฮาคันเบ็ด
เอานะแม่เอานะแม่เอานะแม่ ปลาขาวอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยเจ๋ว ปลาขาวปลาขาว
น้อง
โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง
มายัง
อู้ดึงคันไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอีกแล้วลุ้นลุ้นไปชักอีก ปลายังอีกปลายังอีก
ปลาขาวคือเก่าพี่น้อง
อู้ ปลาขาวปลาขาวตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลา โทตัวนี้นะ ปลา โท โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกบ่เฮ้ย โน่
เออใหญ่กว่า
มาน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 โอ้สมพลว่ายังได้บ่ได้ขี้โม้
ไอ้ขี้โม่
เออบ่ได้ขี้อวดแบบว่า เออ อืม เฮ้ยแจ๋ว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 
เอาตัวเก่ามันนี่แหละ
แจ๋วเปลี่ยนใหม่ก็ได้เฮ้ย
ใส่เดือนโบราณ
อ๋อเอาตัวเก่าก็ได้เฮ้ย พี่น้อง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 
มายัง ปลายัง
ปลาตัวยังบ่ฮู้เลยปลาบ่ได้บ่ได้นี่
ลุดลุดลุด
เอ๊ะปลาโถบ่รู้ปลาบ่รู้
ฮะ
มองมองเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจับกล้องมา อ้าวบ่บ่บ่ ปลาลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้น
ปลายัง
อุ้ย
ปลาดุกพี่น้อง
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาโถ เกินแล้วสุดยอดสุดยอด ปลา โถ
ขี้โม่นิดนึงเงียงเงียง
อ้าโถพี่น้อง เจอของดีแล้วนี่นั่น มา
ปลาดุกพี่น้อง
โถ สุดๆเลยปลาดุกนะพี่น้อง
ปลาของลุบ
แจ๋ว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 
มาเรื่อย
มาเรื่อยๆพี่น้อง
ๆยัง
เอาอีกแล้วพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าปลายัง ผู้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเบิ่งดู ตียกยกยกอุ้
โอ
ยปลาขาวอีกแล้ว
้ย
อู้
รุ่นคิดว่าเป็นปลาดุก
แจ๋วเลยนะปลาขาวกะ พูดแจ๋ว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  คักอลี พี่น้องเอ้ย คนหมานนะพี่น้อง
ปลายังเด้
ปลายังอุ้ย อุ้ย
ปลาคอ
อุ้ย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 ปลาคอนี่บ่ได้เด้อเฮ็ดเล่นบ่ได้เด้อ
โอ้กินเลิกเลย
แจ๋ว ฮะ กินเลิกบ่
อืม
เอ้ยคนหมานอลีใด แจ๋วเลยนะ โอ้หมานมาเรื่อยๆพี่น้อง โอ้กินเลิกบ่เฮ้ย ระวังได้มันตับมือได้ อืม แจ๋ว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  แจ๋วเลยแบบนี้แจ๋วเลย อือหือ
อือหือปลดบ่ได้
บ่ได้บ่เฮ้ย ก็โตก็อันเอามือจกเข้าไปบ่ได้บ่ หึ เอามือจกเข้าบ่ได้บ่ พออีกแล้วพี่น้อง อ้าว
ปลายังใช่
ยังบ่ฮู้พี่น้องรุ่นน้ำกันพี่น้อง แต่ว่ามันนี่นี่นี่ มันตกยึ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 กอยู่ดิเนี่ย จังด้วย
เอาทานไป
ฮะตัวสิเอาแน่นอนหรือบ่
เออเอาทานนี่โอ๊ยปลาดุก
ปลาดุกบ่ แม่นบ่
ของเสื้อ
มันขาดได้ เฮ็ดแห้งได้ เจียวพี่น้องเจียว โอ้มาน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  มาน เพราะว่าป่าลองนี่พี่น้องรอบแรกเลยนี่พี่น้อง รอบแรกของปีเลยใช้เบ็ดกันเนาะ
แม่น
รอบแรกของปีเลยนี่นะรอบแรกของปีเลยนะ
เลย
แต่ว่าเราบ่ได้ใช้หลายเพราะเราเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งก่อนนะเราลองเบิ่งก่อน
อืม
ว่าปลาสิเข้าพังหรือบ่พี่น้อง ใช้เบ็ดบ่ได้หลายดอก ฮอดบ่สามสิบบ่
เจ้าหาเจ้าหกหลัง
ประมาณน่ะบ่ฮอดซ้ำเบ็ดซาวกว่าหลาง อืมเจียว ปลาดุกบ่เฮ้ย
อืมปลาดุกแต่มันบ่ใหญ่ปานใด
เจียว มาเรื่อยๆนะพอดีพี่น้อง หากินแบบบ้านๆเฮาเนาะ คัก <laughs> มันของเนาะ
ของอนามัยนะ
ใช่เบ็ดเบอร์ใดเบอร์เบอร์สิบเจ็ดบ่หรือเบอร์สิบแปด
เพื่อ สิบแปด
เบอร์สิบแปดพี่น้องแต่ว่าไม้นะไม้อันครบสาม อืม เฮาบ่เอาน้อยปานใดแล้วก็บ่เอาใหญ่ปานใดมักเบ็ดก็ พอดีเนาะ
อืมน้อยนั้นปลดยาก
คันน้อยแล้วมันปลดยากหนึ่งมานะปัดปลาถือเลยซำนี้พอดี โอ้บ่หลุดดอกพูดถึงออก มันลองคนพอติแต่ว่าเฮานี่พอดีมักซำนี้นะ ยาวต่อพี่น้องโอ้ขากะลีน้อง
ล้างเก่าล้างเดิมพี่น้อง
เฮายามกลับพี่น้องบ่แม่นว่าเฮายามกลับอันนั้นเด้เฮายามเบ็ดนี่เฮายามรอบขากลับมาดู กงคงลงบ่เฮ้ย
จ้างมันหลุดไปแล้วบ่จัก
ฮะ จบ ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ ลุ้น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  อืมโถมานคือเก่าคนมาน อืมอุ้ย
ปรากฏ
เดี๋ยวเดี๋ยวโถ ปอด
เต็มเลย
ปอดโถ คัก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 บานี่ปรากฏพี่น้อง
ปรากฏจะคือ
ปรากฏอลีได้บ่แม่นว่าปรากฏได้ปรากฏอลีนี่แล้วนี่นั่น อืมโธ่แจ๋วแล้วนะ คนมานะแบบนี้แล้ว
บ่ได้กินดอกต้มมาม่าบัดนี้ เซากินแล้ว
ว้าย เศร้าคิดฮอดพุ่นแล้ว อืม ข้อยบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเพิ่งไปประมาทยังบ่ทันได้ยาม รอบแรงว่ะแค่ใส่ลงไปแล้วยามขึ้นมาแล้วมันบ่ถือเลย ว่าบ่ส่งเลย ยังบ่ได้อีสังเลย โอ้ระวังเหยียบแก้วได้ เอาลงพื้นก่อนมันยากได้
เอากินใส่ก่อนให้มันจับง่าย
อืม มันยากได้ มันจับบ่ได้ได้คันบ่นั่นน่ะ อันตรายโพดได้ อย่ามันเงียงมันปักมือเสียโย แตบใส่ก็ห้อย
อืม
นอนไข่อยู่หมดมือพุ่นแล้วนี่นะบางผู้ผู้พิษนะ แจ๋ว แจ๋วใส่ของไว้ใส่ของไว้ โอ้ย ทำไมบ่ ไอพี่น้อง เราต้องไป อันนี้รอบเมื่อแล้วพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งเนาะรอบเฮากลับเนาะ มันก็ได้ปรากฏตัวหนึ่ง เพราะว่าเฮาก็นั่งน้อยเดียวหนึง เฮาบ่ได้อยู่เฮิงเด้ เป็นจังได สวยม้อยบ่
น้อย ปลาอย่างนี้
โอ้พี่น้องเอาอีกแล้วนี่ ลังที่สองนี่รอบกลับนี่ รอบห้ายามกลับ
รุ่นรุ่นรุ่นปลายัง
อู้อย่าข่อยคนนี้เด้อแจ๋ว อุ้ย
ปลาคออีกแล้ว
อู้ ยเฮ้ยจับดีๆดีกว่า
มัน
<laughs> เอาลงดินเอาลงดินเอาลงดิน อุ้
โอเค
ยแจ๋วโอเค เลดี้ นี่แล้ว ขากลายนะ แจ๋วเอาเข้าของไว้สลืบ สังเกตว่าของเขาก็เริ่มหนักแล้ว เป็นยังไง ฮะโอ้ปลาดุก เกินมาขึ้นในนี่พี่น้องนะไพ่บ่อไส้นะ เมื่อกี้นี่
ไปเบิ่งก่อนแป๊บนึง
มันอยู่ตามริมนี่ เป็นอะไร ใส่หม้อยบ่
นี่
ไปซะกลับเลย อ๋อพี่น้องขึ้นมา เมื่อแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว มวนไหนแต่ว่าเฮายังบ่ได้สรุปให้เบิ่งได้ว่าได้จักโต รุ่นน้ำกันพี่น้อง หมานอลี เทบ่เทเบิ่งดูนับเบิ่ง ได้บ่มองนี่
มองกัน
เอาเลยพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน โอ้ ปลาดุกหนึ่งสอง ปลาขาว สามสี่ ปลาคอสองบ่ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ไปเลย
โอ้พี่น้องไปพี่น้อง จังได้ก็เฮาก็สิได้อำลาพระจากปิดคลิปแบบนี้แล้วพี่น้องเนาะจังได้ก็ขอมอบขอบใจ เอฟ ซี วัดสุขุสุคนที่เขาเบิ่งมาส่งทอมบ่ใส่ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พรคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสบายดี